Guรีวิว สวัสดีครับ Guรีวิวมาอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรกันหน่อยครับวันนี้ผมจะมาทำ อะไรให้เพื่อนๆดูดีนะ ผมจะมาทำอ่ารู้แล้ววันนี้ทำหมูย่างกันนะครับสูตรโบราณนะครับเดี๋ยวผมไปเอาหมูก่อนนะเนี่ยไม่ค่อยเตรียมคลิปไม่ค่อยได้เตรียมงานนะครับหมูเหมือลืมหมดเลยนะครับ ล้างหมูก่อนนะเพื่อนๆนะ ขั้นตอนการล้างหมูก็คงไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เวลาไปซื้อหมูก็ไปซื้อง่ายๆเลยครับ บอกที่ร้านว่าจะซื้อเนื้อหมูไปย่างนะครับเขาก็จะสไลด์มาเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็จะแนะนำว่าเป็นหมูสันนอกสันในอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็บอกว่าจะเอาไปย่างเขาก็แนะนำมานะครับเอาเนื้อเตรียมเนื้อหมูก่อนเลยนะเอาง่ายๆไวๆเลยนะครับ ผมซื้อมาร้อยหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณ สามสี่ ชิ้นนะครับไม่เยอะไม่เยอะ เสร็จแล้วนะครับพอได้หมูอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ สามเกลอครับก็มีสามเกลอนี่ก็มีเอ่อรากผักชีนะครับพริกไทยเม็ดพริกไทยขาวนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะคนคนรวมกันเลยนะ ใครถนัดมือก็ใช้มือได้เลยนะครับขยำขยำเอาเลยถนัดตรงไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ จะใช้ช้อนใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถุงมือก็พอดีถุงมือผมหมดนะผม ถุงมือหมดพอดีนะครับก็ใช้มือเลยแล้วกันนะ แล้วก็ สามเกลอเสร็จแล้วนะครับก็จะมีนี่ ต้นหอมผักชีต้นหอมนะครับ ต้นหอมซอยนะครับใส่เข้าไปนะครับ พริกไทยขาวตามนิดหน่อยนะครับ พริกไทยตามนิดนึงนะครับ แล้วก็ ซอสพริกนะครับ ซอสพริกมันจะทำให้เนื้อนุ่มนะกลิ่นหอมและเนื้อนุ่มนะใส่ประมาณอ่ะนะตวงให้ก็ได้ครับ ผมจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ เมื่อกี้ใส่ไปหน่อยนึงแล้วอ้าวโอเคนะ เสร็จแล้วก็จะมีเอ่อ อะไรนะซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำจะหวานจะอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆฮะจะดำ ดำธรรมดาหรือเอาหวานก็แล้วแต่นะครับผมก็ใส่ นิดนึง อ่ะนี่ครับประมาณนี้นะครับ แค่ให้มันเปลี่ยนสีให้มันสีดูน่ากินนะครับแล้วก็ น้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชอะไรก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับน้ำมันพืชนะครับ เอาแค่นิดเดียวพอนะไม่ต้องเยอะน้ำมันพืชนะครับ อ่ะ ขวดใหญ่ซะด้วยดีของผมเนี่ยเทพลาดเนี่ยหกเลยนะฮะ นิดเดียวพอจริงๆฮะตวงไว้นิดนึง ปึ๊บ อืมนิดเดียวนะครับ ปั๊บ แล้วก็รสดีนะครับ รสดีประมาณหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนพูนๆเลยนะ อ่า แถมไปสักนิดนึงอ่ะเผื่อคนชอบ ชอบกินรสจัดจ้านก็ใส่เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพระเอกของงานนี้นะครับน้ำตาลปี๊บเราก็ใส่ไม่เยอะนะครับน้ำตาลปี๊บ เนี่ยใส่แค่ประมาณนี้ครับ เอาแค่เพิ่มรสหวานนิดนึงให้มันหวานหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มหมูมัน หมักหมูออกหวานหน่อยถึงจะอร่อยนะ พระเอกตัวจริงกระทิงแดงก็มีนะครับนี่ตัวจริงก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ข้าวคั่วครับใส่เข้าไป เพิ่มความหอมด้วยและทำให้เนื้อหมูมันนิ่มด้วยนะครับเท่าที่ผมรู้มานะแล้วก็คนได้เลยครับ ขยำขยำทุกส่วนให้เข้ากันนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลปี๊บนะเพื่อนๆนะ ขยี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายก่อนเลยนะครับ ถ้าสีมันยังดูไม่ค่อยดำๆเท่าไหร่ก็เพิ่มซีอิ๊วดำเข้าไปอีกได้นะครับ ต้องขยี้น้ำตาลปี๊บ นะครับ หมักครับไว้ไว้ทำอะไรกินก็ได้ครับจะทำลาบน้ำตกหรืออะไรก็ได้ครับหรือจะย่างก็ได้นะ ย่างกินกับกินกับข้าวหรือกินกับเพื่อนเพื่อนในวงสังสรรค์นี่ก็ได้ครับ สูตรนี้นะครับหมักไว้สิบห้านาทีนะครับหอมฉุยกระดุยดุยเลย นะฮะ ขาดไม่ได้นะก็ซอสพริกนะครับใส่ซอสพริกเข้าไปด้วยนะมันจะหอมเชียว ซอสพริกนี่ก็จะมีตัวที่ทำให้หมักไว้สักพักเนื้อมันจะนิ่มๆนุ่มๆนะครับพอกับข้าวคั่วนะครับ เนี่ย คนไปเรื่อยคนแล้วก็ทาส่วนผสมให้มันทั่วด้วยนะครับเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย นะครับคนพริกมาแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่ว ทั่วอนูนะครับของตัวหมูนะครับ ไงก็ ฝากช่องด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับคนติดตามไม่เยอะนะครับผมว่าสีมันยังไม่เข้มพอนะเอาอีกนิดนึงนะ ใส่ไปอีกหน่อยนึง อืม ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับแล้วก็ลืมไม่ได้เลยนะนี่ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะ นี่ซีอิ๊วเห็ดหอมนะครับ ใส่ไปหน่อยสักช้อนโต๊ะนึงครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพอดีเลยครับช้อนโต๊ะหมดเกลี้ยงครับทิ้งปุ๊บไม่ได้ซื้อมาด้วยนะฮะ ใส่ประมาณนั้นก่อนนะ คน คนคนให้มันเข้ากันนะครับมันจะออกดำๆนิดนึงนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนที่เราย่างกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมหมักเลยผมจะไปทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับ พอหมักทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วเราจะมาดูตอนย่างกัน หรือเพื่อนๆจะหมักข้ามวันเลยก็ได้ครับถ้าข้ามวันมันก็รสชาติจะแจ่มมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมก็กินข้าวเย็นกับลูกกับเมียแล้วนะครับ กับภรรยานะครับก็หมักไว้สักยี่สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวมาดูตอนย่างกันนะครับเราจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะครับ ไม่ใช่หม้อทอดน้ำไร้น้ำมันนะหม้ออบลมร้อนที่เป็นกระจกกระจกนะครับแล้วก็คลุกไปก่อนนะตอนนี้นะเขาให้เรียบร้อยเอาให้ทั่วเอาให้ทั่วเดี๋ยวมันส่วนผสมไม่ถึงนะครับอ่าครับเดี๋ยวมาดูตอนย่างกันเลยนะครับ อ้าวตอนที่เรามารอที่หมูยังกำลังหมักอยู่นะครับเราก็มาทำไอ้นี่กันนะครับ เอ่อเขาเรียกอะไรวะน้ำจิ้มแจ่วนะครับเดี๋ยวดูการทำจิ้มแจ่วกันดีกว่านะครับ วันนี้จิ้มแจ่วของผมก็ ไม่มีอะไรมากครับลืมซื้อหอมแดงหอมแดงที่บ้านนึกว่ามีนะครับหอมแดงหมดนะครับ ก็มีเอ่อมะขามเปียกนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ อ่าพูนพูนป้า มะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับมาซื้อมะขามเปียกสำเร็จก็ได้นะครับไม่ต้อง ไปคั้นเองให้เปลืองมือนะครับเหนียวมือเปล่าๆนะซื้อสำเร็จเอานะแล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำปลาสัก สองช้อนโต๊ะอ้าว พอได้น้ำปลาแล้วนะ มาอยู่ไหนวะหาไม่เจอน้ำตาลปี๊บนะครับ ชอบหวานใส่หวานครับ ทุกคนดัดแปลงสูตรได้นะไม่ต้องมาทำตามผมก็ได้นะครับดัดแปลงสูตรเอาเองเด้อ ของผมก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับเค็มนิดๆไม่เค็มมากนะครับผมชอบแนวนั้นมากกว่านะครับ นี่ครับ คนไปครับคนไป เอาให้ละลายเลยนะ นี่ครับเอาตรงนี้ให้ให้มันอร่อยก่อนนะครับแล้วค่อยเติมพริกหรืออะไรก็ได้นะครับ ทำไปแตะไปชิมไปนะครับ อืม เปรี้ยวหวานกำลังดีขอเติมน้ำตาลน้ำปลานิดนึง อืมสักอีกสักช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เพิ่มผงนัวนะครับ ผงนัวที่ที่นี่ไม่ใช่หรอกผงชูรสไอ้ผงรสดีนะเติมไปเลยผงชูรส ใส่เยอะอร่อยเยอะหรือเพื่อนๆไม่ใส่ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับรสดงรสดีนะครับ คนครับคนให้มันเข้าๆกันนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกผงนะครับ พริกผงก็บ้านใครเผ็ดก็อย่าใส่เยอะนะครับ อืม ใส่แค่พอดีพอดีพอกินได้นะเดี๋ยวใส่พริกเยอะกินกันไม่ได้นะ แย่เลยนะครับ แล้วก็ นิดนึงครับขาดไม่ได้เลยข้าวคั่วนิดนึง ข้าวคั่วไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวมันทำให้แห้งนะ น้ำจิ้มเรามันจะแห้งไปเลยนะคะนี่นะ นี่ครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มเออจิ้มจิ้มแจ่วของเรานะครับสีทรงน่ากินมาก เอาไม่ต้องเผ็ดมากเดี๋ยว ภรรยากินไม่ได้นะครับช็อก แล้วก็ นี่ครับมาดูกันนะครับเป็นไงครับ จิ้มแจ่วนะเนี่ย ดู ดูครับ น่ากินเชียวครับเมา เทคนิคการวางกล้องอาจจะยังไม่ค่อยเก่งนะครับก็พยายามอยู่ทุกวันนะครับ ดูดูดูสับสนสับสนนิดนึงนะอ่าก็โรยไปเลยครับผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับใส่เข้าไปครับขาดหอมแดงอย่างเดียวนะครับ ผมก็ ไม่ได้ซอยมานะหาไม่เจอ ลืมซื้อด้วยลืมนึกว่าตัวเองไม่มีหอมแดงลืมนะครับ อืมจิ้มแจ่วผมฮะนี่ <laughs> แจ่วหมูไปด้วยแล้วก็จั่วผักขึ้นมาด้วยนะครับนี่ชอบใส่ผักกันเยอะนะครับนี่แจ่ว อือหือแซ่บสุดๆเลยดูสิ ดูดิเนี่ยชิมแล้วอร่อยใช้ได้นะครับ ออกเปรี้ยวๆหวานนิดๆเค็มหน่อยๆนะครับเราไม่เอาเยอะนะใส่แค่นี้พอนะหมูสองชิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเลยนะครับตอนย่างนะครับเนี่ยครับเราก็มาใช้หม้ออบลมร้อนตัวนี้นะนี่เห็นไหม เป็นกระจกนะแล้วก็เอาหมูวางตรงไซส์นี้นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะเอา หมูลงไปวางนะครับ เพื่อทำการย่างนะ ใช้ตัวนี้ก็ได้หรือใครมีเตาย่างก็ก่อขยันก่อถ่านก็ก่อได้เลยนะครับ ขยันก่อก็ก่อแต่ว่าผมไม่มีนะไม่ได้ซื้อว่าจะซื้อเตาเล็กๆอยู่นะครับมาเดี๋ยวมาดูตอนย่างกันดีกว่านะครับ เอาละครับก็จะเอาหมูลงไปวางนะครับจัดหมูเรียงเลย ก็เรียงหมูตามทางเลยนะครับวางขวางไว้อย่างนี้นะ นี่ครับ ก็เอาหมูวางไว้นะครับ เกลี่ยเกลี่ยให้มันอย่าให้มันทับกันนะมันสุกไม่ทั่วนะครับเราก็เกลี่ยเกลี่ยมันออกมา อ่าเห็นไหมครับแล้วก็เศษที่เหลือนะครับเนี่ย เศษที่เหลือเนี่ยแล้วก็คีบมาเลยครับ ไปโปะโปะไว้นะ โปะโปะ จริงๆเศษที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปทำผสมกับน้ำจิ้มก็ได้นะก็เข้ากันอยู่นะเพราะเราหมักกันไว้แล้วนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะปกติผมจะเอาไปนั่นแหละแต่ว่าผมลืมนะครับ ไม่เป็นไร ทำไปแล้วนะครับมันก็อร่อยเหมือนกันน้ำจิ้มนะครับแต่ถ้าเอาไปผสมเนี่ยมันจะได้กลิ่นของสามเกลอเข้าไปในน้ำจิ้มของเราด้วยนะครับ มันจะหอมขึ้นมาอีกนะครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะครับ ของผมฝั่งหนึ่งมันจะเป็นช้อนอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมมันสามารถเกลี่ยได้นะครับเราก็เกลี่ยมันออกมา โปะเข้าไปครับ โปะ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 นะครับอ้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับเราก็จะตั้งไฟที่ เอ่อ เร่งไฟตัวหม้อนะครับ เอาไฟตัวหม้อสักประมาณ กี่องศาดีกี่องศากี่องศา เราเริ่มที่เอาหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะสักยี่สิบนาทีนะครับหมุนไว้นะครับ อ่ะยี่สิบนาทีนะครับ หม้อก็ตอนนี้ก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับมันก็จะอบหมูไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเดี๋ยวมาดูตอนที่มันน่ากินมากตอนนี้มันกำลังแล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันดำเนินการไปนะครับเราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ก็ซื้อเครื่องเดียวมันก็สะดวกครับหรือถ้าก่อเตาก็แล้วแต่เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ว่ามันกำลังสุกกันเลยดีกว่านะครับว่ายี่สิบนาทีมันจะเป็นยังไงนะครับเราก็คอยดูตลอดนะ นี่นะครับพอครบยี่สิบนาทีแล้วนะเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะผมจะหาที่ไหนวางไอ้หม้อนี่ดีนะมันร้อนนะครับ โอเค วางไว้นะครับตรงนี้นะโอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะยี่สิบนาทีครบแล้วนะ เราก็จะมากลับด้านกันนะ น้ำมันน้ำจิ้มมันไปคู่กับข้าวเหนียวได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเขี่ยน้ำไปคู่กับข้าวเหนียวนะแล้วก็เอาส่วน หมวดที่เหลือนะครับ มาคลุกๆไว้อะ ปึ๊บ แล้วก็ ด้านนี้อีกยี่สิบนาทีนะครับ ปิดฝาไปเลย นะ เปิดไปที่ ตอนนี้ผมก็จะเร่งอุณหภูมิมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับไปอีกยี่สิบนาทีนะครับ กลิ่นหอมมากกับหิวข้าวเลยครับคนทำนะครับตอนนี้นะ มาดูสิครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเราหั่นชิมกันดีกว่าอีกยี่สิบนาทีก็น่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองหั่นกันดูนะว่าน่ากินไหมนะครับ ฉิมๆเลยนี่น่ากินมากครับ ดูข้างในสุกไหมนะครับทั้งหมดก็ใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบรอบแรกนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรอบที่สองนะครับยี่สิบนาทีนะครับหมูก็ สุกดีนะครับ ดูครับหั่นแล้วก็ สุกใช้ได้เลยนะ เนื้อหมูของเราน่ากินมากเป็นหมูย่างนะครับจะเอาไปทำลาบหรือจะอะไรก็ได้นะครับเนี่ย เวลาหั่นก็จะหั่นสไลด์สไลด์หน่อยนะครับเนี่ย หั่นแบบนี้หน่อยนะครับก็จะดู work มากนะครับ จะหั่นยังไงยุ้ย ตายหั่นยังไงก็กินครับ อืม แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่า มันดูน่ากินไหมนี่นะฮะ เอาสักคำหนึ่งก่อนนี่ นี่นะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ อือหือสุกนะครับข้างในเนื้อขาวกำลังดีเลยนะครับ อย่างนั้นผมขอชิมนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อืม รสชาติดีครับ เปิดร้านได้เลย สรุปสูตรหมูย่างนะครับสูตรนี้โอเคนะทำขายได้ อร่อยกลมกล่อม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แต่ผมพูดได้เลยว่า อร่อยดีขออีกคำหนึ่งนะครับลูกเมียไม่ต้องกินแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะขออีกคำหนึ่งอร่อยอร่อยแซ่บๆ สำหรับวันนี้นะครับ คอหมูย่าง หมูย่างของผมนะครับก็จบแล้วจบแล้วอร่อยใช้ได้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับจะติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะครับ ลองทำตามดูครับและก็จะอร่อยจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย
Guรีวิว